เลยป้ายละหมื่นหรือเปิดเจอเบอร์ดี้ติดกันหกใบก็รับไปเลยหนึ่งแสนค่ะนะคะอ้าวช่วยกันเล่นได้เลยค่ะ อะไรดีคะ
โอเค
มูลิโกะป๊อกกี้ค่ะป๊อกกี้เป็นเป็
ครับผม ไปเลยครับ
นเบอร์ดี้ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
สมูทเอสมูทเอ
สมูทอีครีมค่ะ
อ่า
เป็น
ไป
เป็น เรามาดูที่เหลือค่ะกุญแจโซเล็กค่ะ
อ่า
แอนทางสรุปแล้วในรอบนี้นะคะมีเงินรางวัลสะสมสองหมื่น กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้สองอารมณ์สองรสชาตินะคะเปิดให้เจอเบอร์ดี้รับป้ายละหมื่นเปิดเจอเบอร์ดี้ติดกันหกใบก็รับหนึ่งแสนเลยนะคะอ่ะ
อะไรดีครับ
ไหนดีคะ ก่อนนี้ก่อนพี่ก่อน
ป๊อกกี้ครับเป็นเป็น
เป็นเป็น
ถังแตกอันนี้มีการต่อไป
เลย ไม่มีต่อแล้วเฉลยเลยอ้าวมาดูแผ่นป้ายทั้งหมดค่ะโกแฮค่ะเป็น
ศูนย์บาทเลย โอ้ นี่พี่นะอันนี้เบอร์ดี้ต้องอย่างนี้นะอ่าโอเคครับ
อันนี้เบอร์ดี้ ผ้าเบรกเอ็มก็โรเท็กซ์ค่ะเป็นถัง
ถัง แตก
สรุปแล้วเป็นไงในรอบนี้
ศูนย์สิ
ไม่มีเงินรางวัลสะสมค่ะ เบอร์ดี้ก็รับไปเลยป้ายละหนึ่งหมื่นเปิดเจอเบอร์ดี้ติดกันหกใบก็รับหนึ่งแสนเลยนะคะอ่ะโชคดีค่ะช่วยกันเล่นค่ะ
ป๊อกกี้ค่ะ
มูลิโกะป๊อกกี้ค่ะ
เบอร์ดี้ไหมครับ
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้ไหมครับเบอร์ดี้นะครับ
โอ้อันนี้ถังแตกค่ะ
คำถามคืนโชคจากฟิล์มสีโกดักซูเปอร์เคลียร์ถ้าผู้เข้าแข่งขันตอบคำถามถูก จะได้รับโบนัสกลับคืนไปครึ่งหนึ่งของที่สะสม
กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้สองอารมณ์สองรสชาตินะคะเปิดให้เจอเบอร์ดี้ก็รับป้ายละหมื่นนะคะเปิดเจอเบอร์ดี้ติดกันหกใบรับหนึ่งแสนเลยนะคะอ่ะช่วยกันเล่นได้เลยค่ะป้ายไหนดี
ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรือท่าสยามนะคะเป็นเป็นเป็น
เบอร์ดี้ไหม
ค่ะต่อเลยค่ะป้ายที่สอง
ซิตี้โฮมค่ะ
ซิตี้โฮมรัชดาปิ่นเกล้าค่ะเป็นเป็น
พี่โอ เบอร์ดี้ไหม
No, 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 no.
รีบหยุดซะเลยอย่างนี้อ้าวครับมาดูครับ
ต้องหยุดเลยนะคะ ปิด
อ๋อ
และสุดท้ายสมูทอีครีม สรุปแล้วในรอบนี้นะคะมีเงินรางวัลสะสมหนึ่งหมื่น กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้สองอารมณ์สองรสชาตินะคะ เปิดให้เจอเบอร์ดี้ก็รับป้ายละหมื่น เปิดเจอเบอร์ดี้ติดกันหกใบรับหนึ่งแสนเลยค่ะ อ่ะ เลือกเลยค่ะ โชคดีค่ะ อันไหนดี ป้ายไหนดีคะ ท่าสยามค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามค่ะต้องเป็นเบอร์ดี้นะคะ
เอาละครับมาดูครับ
เป็น
มาเป็นเป็น
ถังแตก
เบอร์ดี้ถังแตกซะอย่างนั้น
อันนี้ต้องหยุดเลยนะคะ ต้องหยุดเลยเอามาดูเฉลยนะคะ เริ่ม
เอ
นี่เลยเบอร์ดี้นะคะ สรุปแล้วในรอบนี้ ยังไม่มีเงินรางวัลสะสมค่ะ สองรสชาตินะคะ เปิดให้เจอเบอร์ดี้ก็รับไปเลยป้ายละหนึ่งหมื่นหรือเปิดเจอเบอร์ดี้ติดกันหกใบก็รับหนึ่งแสนค่ะ อ้าวช่วยกันเปิดเลยค่ะ อันไหนดีคะ
อาโตริค่ะ
ขนมขาไก่อาโทริค่ะ อาโทริเป็นต้องเบอร์ดี้เท่านั้นนะคะเบอร์ดี้
เป็นอะไรครับเป็นอะไร
เบอร์ดี้ ถังแตกค่ะ อันนี้ต้องหยุดเลยนะคะ อ้าวมาดูเฉลย
แอทแทกใหม่ คราบหนักจัดการง่าย ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ แค่กดซัก แป้งเย็นสเนคแบนเฮอร์บาซิวติก แว่นกรองแสงออปตัส อุปสรรคใหญ่แค่ไหน ต้องหลีกทางให้คนใจเกินร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไทยวัสดุ ฉลองครบรอบ สิบสี่ ปี ก้าวสู่ร้อยสาขา ลดทุกทิศทั่วไทย ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Europa Motor Premium Selection ขอบคุณระบบคอมพิวเตอร์จาก Intel Core It starts with Intel.